ฟังฟังให้ดี วันนี้เอาหลวงตามาเทศจะเทศให้ฟังชัดเจน เรื่องความเป็นไฟมันอยู่กับจุดนี้เราจะเอาน้ำมาดับไฟจุดนี้ไม่ใช่ความสกปรกกิเลสต่างหากมันสกปรกในตัวของเราทั้งหลายทุกวันนี้คือราคะตัณหาสร้างความสกปรกสกปรกรกรุงรังและสร้างฟืนสร้างไฟได้มากที่สุดธรรมที่พูดออกมาเดี๋ยวนี้คือน้ำดับไฟไม่ใช่ของสกปรกสิ่งที่สกปรกที่กล่าวถึงอยู่เวลานี้ตำหนิมันอยู่เวลานี้ นี่แหละเข้าใจเหรอแล้วตื่นหาอะไร เกิดมาผู้หญิงก็หีติดมาพร้อมผู้ชายก็ติดมาพร้อมคนละอันละอันมีกี่คนก็มีเท่านั้นไม่ได้มากกว่านั้นผู้ชายก็มีควยเดียวอ่าไม่ได้มีสิบควยต่างกันพอจะมาแข่งกันผู้หญิงก็มีหีเดียวและเป็นบ้าอะไรนักหนาเมียก็มีครบผัวก็มีครบแล้วอยู่ด้วยกันเป็นผาสุกผัวเดียวเมียเดียวนี่พุทธเจ้าสอนไว้ว่าละมันไม่ได้ให้อยู่เท่านี้นะอย่าเลยนี่ออกไปนั่นฟังสิถ้าเลยนี่ออกไปแล้วเป็นไฟเผาบ้านเผาเมืองเผาลูกเผาหลานเผาบ้านไปหมดเป็นประเพณีหมาเดือนเก้า เมืองไทยเรานี่เป็นเมืองไทยหมาเดือนเก้าดูได้ไหมหมาเดือนเก้าเวลามันคึกขนองมันกัดมันฉีกกันคนมันยิ่งฉลาดกว่าหมาทำความชั่วช้าละมกทำความเดือดร้อนความชิบหายเนี่ยมากกว่าหมาซะอีกเนี่ยถ้ามันมีธรรมเข้าครอบไว้นะที่กล่าวนี้คือธรรมเป็นน้ำดับไฟครอบมันไว้ไม่ให้มันรุนแรงดีดดิ้นจนเกินไป เนี่ยตัวฟืนตัวไฟเผาบ้านเผาเมืองถึงขนาดที่ว่าชาติไทยของเราจะล่มจมก็เพราะสองตัวนี้แหละมันสังหารสมบัติเงินทองเข้าของหามาเท่าไรหามา ตั้งแต่ตื่นนอน จนกระทั่งถึงยันค่ำหาแต่เงินแต่ทองแต่เข้าแต่ของหาแต่ความร่ำรวยมาขั้นเวลาได้มาได้มาแต่ความผิดหวังเต็มหัวอกนอนก็ไม่หลับแล้วตื่นเช้าหาอีกได้มาอีกแต่ความผิดหวังเผาหัวใจตั้งแต่วันตื่นนอนถึงค่ำถึงค่ำตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายหาเงินมาเท่าไหร่เมืองไทยเราใครก็หาแต่เงินแต่ทองก็ของได้มาแต่ความผิดหวังหวังเผาบ้านเผาเมืองเพราะความโลภมันสังหารเข้าใจไหมหามาก็หามาด้วยความโลภเป็นกิเลสได้มาก็ได้มาด้วยความโลภอันเป็นกิเลสทีนี้ได้มามากน้อย ความโลภนั้นมันก็เอาไปเผาหมดถลุงหมดเพราะฉะนั้นเราหามามากน้อยจึงไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวติดกระเป๋าเลยกิเลสเอาไปเผาหมดเผาหมดแล้วก็พากันหาเป็นบ้ากันอยู่ตลอดเวลาหาจนกระทั่งมันตายก็ไม่ได้ทั้งเงินไม่ได้ทั้งความสุขนอกจากความทุกข์เต็มหัวอกเท่านั้นไอ้ภาคทั้งอันตั้งเนื้อตั้งตัวนะให้ประหยัด อย่าลืมเนื้อลืมตัวการอยู่การกินการใช้การสอยทุกอย่างให้ปรับเนื้อปรับตัวให้เข้าสู่ความพอเหมาะพอดีอย่าตื่นเต้นเกินไปอย่าแซงหน้าแซงหลังแซงดีแซงเด่นอันนี้มันไม่ใช่ดีใช่เด่นมันเลวอย่าไปหาแซงกัน เลวเท่าไรก็ความทุกข์ก็ยิ่งมากเท่านั้นถ้าแซงดีแซงเด่นได้ดีก็ต้องได้ตามนั้นแล้วจะมีความสุขมากมนุษย์เหล่านี้ไม่เห็นมีใครมีความสุขมีแต่ความดีดดิ้นถามกันสบายดีเลยสบายตายยังไง เมื่อคืนนี้พ่อไอ้หนูมันหนีไปไหนก็ไม่รู้นะนั่นเห็นไหมแล้วไปไปถามผัว ไปยังไงสบายหรือสบายตายยังไงไอ้ แม่อีหนูอีผีบ้ามันไปวิ่งตามผู้ชายไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นั่นเห็นไหมถามกันตอบกันแต่อย่างนั้นมันดีเลยอย่างนั้น ถ้าว่าดีก็นี่แม่หนูไปหาผู้ชายมาแล้วเราก็จะไปหาผู้หญิงมาช่วยแม่หนูหน่อยให้ต่างคนต่างหามาเอาเอามานี่เพลิดเพลินรื่นเริงยิ่งกว่าหมาเดือนเก้าสบายไปเลยอย่างนั้นไม่มีเอามาก็มากัดกันยิ่งกว่าหมาหมาตกทกทะเลหมดมันดีแล้วเหรืออย่างนั้นนี่แหละความผู้เฟ้อเหิมพี่น้องหลายทราบไว้แล้วมันไม่ใช่ของดีให้ฟังเสียงศาสนาให้มีผัวเดียวเมียเดียวอย่าดิ้นอย่าดีดหาผู้หญิงผู้ชายที่ไหนมันมีเท่ากันนั่นแหละโลกอันนี้ไม่มีใครเหนือกันผู้หญิงมีอันเดียวผู้ชายมีอันเดียวทุกสิ่งทุกอย่างมีอันเดียวด้วยกันเมียเราก็ครบแล้วผัวเราครบแล้วสมบูรณ์แบบทั้งสองคนแล้วอยู่ด้วยกันไป อย่าดีดอย่าดิ้นหาไฟมาเผาตัวเองนะ ให้จำเอาไว้นะนี่ศาสนาสอนอย่างนี้ความพอดีมีอยู่ทำไมไม่อยู่ดีดดิ้นหาฟืนหาไฟมาเผาไหม้กันหาอะไร เนี่ยจำ นี่แหละราคะตัณหาเนี่ยมันพาดีดพาดิ้นให้โลภจนลืมเนื้อลืมตัวดีดดิ้นหาแต่เงินแต่ทองแต่ข้าวแต่ของมาปนปลือราคะตัณหามาหามาเท่าไรก็เหมือนก็มาโยนใส่กองไฟเผาไหม้แหลกไปหมดแหลกไปหมดไม่มีอะไรเหลือเลยไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวเนี่ยอำนาจของราคะตัณหาอย่าให้ ส่งเสริมมากำเริบเสบสารเกินไปนะให้อยู่ดีกินดีสามีภรรยาให้อยู่ด้วยกันจนกระทั่งวันตายอย่าไปยินดีกับหญิงใดชายใดนอกจากเมียและผัวของเราเท่านั้นเป็นไฟทั้งนั้น ที่เป็นคุณมีแต่ผัวกับเมียฝากเป็นฝากตายอบอุ่น ได้อันนี้นะจนกระทั่งวันตายก็ มีความอะไรเสียดายอบอุ่นต่อกันตลอดไปแต่ถ้าเป็นหญิงกาฝากชายกาฝากเข้ามาสลายแหลกหมดนะ อย่าพากันดิ้นกันดีดอย่าเก่งกว่าพระพุทธเจ้าที่สอนไว้ในระดับพอดีให้เรา มีฝั่งมีฝา มีหลักมีเกณฑ์ครอบครองยาเรือนจะเป็นสุข สมบัติเงินทองของมันมีทั่วไปละแผ่นดินมันบกพร่องที่กวนเราเผาเราอยู่เวลานี้คือความโลภคือราคะตัณหากินไม่อิ่มมีเท่าไหร่ไม่พอมีเท่าไหร่ไม่พอมาเท่าไหร่เป็นไม่อิ่มเรื่องราคะตัณหาไม่ได้กลัวกันเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าหญิงไม่ได้กลัวชายนะผู้ชายไม่ได้กลัวผู้หญิงนะบอกชัดๆอย่างนี้คือมีแต่ดูดดูดแต่ดึงใส่กันทั้งนั้นนะให้กลัวกันไม่มี มองเห็นกันปั๊บจิตกิเลสราคะตัณหาจะวิ่งซึมซาบกันแล้วซึมซาบกันแล้วภายในไปเป็นหลักธรรมชาติของมันเองมันมีอยู่ทั้งหัวใจผู้หญิงหัวใจผู้ชายไฟที่มันจะเผากันมันมีเชื้อไฟกับไฟมันมาพร้อมกันพร้อมกันเยิ้มใส่กันทันทีเลยต้องเอาทำศาสนาเอาเอาน้ำดับไฟเอากำแพงคือทำกั้นเอาไว้ให้มันอยู่ในความพอดีถ้าไม่งั้นมันเลยเถิดเลยฝั่งเลยฝาเผาตัวเองนั่นแหละท่านเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์ของที่ต้องทำนะอย่าพากันเลยเถิด นี่แหละการอยู่การกินใกล้พอดีพอดีการอยู่ครองกันผัวเมียภรรยา ลูกเล็กเด็กแดงจะเป็นสุขไปหมดถ้าพ่อแม่มีขอบมีเขตเป็นแบบพิมพ์ที่ดีแล้วลูกจะเย็นไปหมดนะแล้วเด็กคนหนึ่งคนหนึ่งจะโตมาเป็นผู้ใหญ่โตเป็นผู้ใหญ่เอาแบบพิมพ์ของแม่มาใช้มันก็เย็นไปตามๆกันถ้าแบบเลอะเทอะเทอะนี้เด็กเกิดขึ้นมาเริ่มเลอะเทอะเลอะตั้งแต่อยู่ในท้องแม่มันแล้วนะ พ่อแม่มันพาเลอะเทอะลูกมันอยู่ในท้องแม่มันก็เลอะเทอะตกคลอดออกมาก็เป็นขี้ออกมาพร้อมแทนที่จะเป็นคนตกคลอดออกมาเป็นขี้มาแล้วเลอะมาแล้วแล้วต่อมาเป็นผู้ใหญ่ก็ไถบ้านไถเมืองเนี่ยความสกปรกโสมมเอาเป็นวงราชการงานเมืองเป็นตัวสกปรกมาจากพ่อจากแม่ที่เคยพาสกปรกมาแก่ปู่ย่าตายายวงราชการที่เคยสกปรกมาแล้วมาเอาตัวอย่างสกปรกกันไปทำลายชาติบ้านเมืองเป็นมหาโจรปล้นบ้านปล้นเมืองนี่แหละเรื่องกิเลสตัณหาความสกปรกมันอยู่ที่ไหนทำลายได้หมด ให้พากันเอาศีลเอาธรรมไปอยู่ที่ไหนสะอาดสะอ้านนะเด็กก็ก็เป็นเด็กสะอาดผู้ใหญ่พ่อแม่พาสะอาดเข้าไปทำราชการงานเมือง เวลาไปเรียนหนังสือครูก็เป็นแบบพิมพ์ที่ดีเป็นคติตัวอย่างแก่เด็กเด็กก็เป็นเด็กดีขึ้นมาเวลาเรียนสำเร็จแล้วไปทำวงราชการก็เป็นราชการที่ดีข้าราชการแต่แต่ละคนละคนนี่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นร่มโพล่มใสร่มเย็นเป็นสุขแก่ประชาชนราษฎรทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วประเทศเขตแดนถ้าคนมีธรรมเป็นอย่างนั้น เป็นผู้ใหญ่เท่าไรยิ่งเป็นร่มโพล่มใสเป็นเครื่องพึ่งพิงอบอุ่นของประชาชนราษฎรได้ทั่วไปหมดถ้ากงกันข้ามมีแต่ความสกปรกเต็มตัวแล้วเป็นที่ไหนเป็นมหาโจร ไม่มีใครเป็นมหาโจรได้ได้มากยิ่งกว่าวงราชการที่ทรงอำนาจ แล้วสร้างความสกปรกแก่ชาติบ้านเมืองจมไปหมดได้นะนี่แหละธรรมจะมีของสำคัญ อธรรมคือความสกปรกเป็นไฟเผาบ้านเผาเมืองธรรมคือเป็นน้ำที่สะอาดชาติล้างบ้านเมืองให้ชุ่มเย็นเป็นสุขให้พากันตั้งใจประพฤติปฏิบัตินำศีลธรรมไปปฏิบัติเราอย่าอวดดีอวดเด่นด้วยอำนาจของกิเลสถ้าไม่อยากพินาศชิบหายทั้งประเทศ